ขนาดรู้เทคนิค รู้คอนเซปต์ของงาน เชื่อว่าสิ่งนี้ ผู้ชมเนี่ยจะต้องอยากทราบแน่ๆเลยว่า ราคาเท่าไหร่ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใหม่อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาทำอาหารกัน แต่ใหม่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาเสพสุนทรียภาพทางตาและทางใจกันนะคะ นั่นก็คือจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมกับผลงานศิลปะสุดอลังการของศิลปินในดวงใจ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คืออาจารย์สุวัฒน์ชัยทับทิมนั่นเองนะคะสำหรับผลงานที่ใหม่จะพาเพื่อนๆไปชมในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่กับเราอีกไม่กี่วัน เพราะว่าเราจะต้องทำการส่งมอบให้ท่านนักสะสมนะคะ ซึ่งนักสะสมท่านนี้ก็เป็น นักสะสมคนสำคัญของวงการศิลปะไทยเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่ก็อาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะให้ดูเบื้องหลังการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย ฝากเพื่อนๆติดตาม episode ต่อไปสำหรับการติดตั้งผลงานนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราไปชมผลงานชิ้นสำคัญชิ้นนี้กันก่อนค่ะว่างดงามและอลังการขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทาดา แทนแทนแทนนี่นะคะ ก็คือภาพผลงานที่ใหม่กล่าวให้ฟังเมื่อข้างต้นนะคะ ก็เป็นผลงานที่มีชิ้นขนาดใหญ่เลย เป็นอีกหนึ่ง masterpiece ของอาจารย์สุวัฒน์ชัยทับทิมนะคะ ซึ่ง sizing เนี่ยก็อยู่ที่ ห้า เมตรคูณความยาว ห้า เมตรคือความกว้างนะคะ แล้วก็สูง สองเมตรห้าสิบ นะคะ คือใหญ่และอลังการมาก ซึ่งรายละเอียดด้านในเนี่ยก็จะยุบยับและสวยงาม มีเอกลักษณ์ของอาจารย์ที่ที่แบบ เอ่อเหมือนเป็นลายมือของตัวเองที่ถ้าเห็นเนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีว่าเป็นงานของอาจารย์สุวัฒน์ชัยทับทิมนะคะ ซึ่งสำหรับคอนเซปต์เนี่ยเดี๋ยวใหม่ให้เพื่อนๆไปฟังศิลปินอธิบายสักนิดนึงกันดีกว่าค่ะ
เป็นภาพสัญลักษณ์ตัวแทนของ จิตวิญญาณของผู้คนที่มุ่งมั่นและตั้งใจเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะสร้างสรรค์การงานสร้างสรรค์ชีวิตนะครับจนสำเร็จทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จมหากาพย์แห่งชีวิตนะครับคือชื่อผลงานของ ภาพนี้ บุคคลที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจมันเปรียบเสมือนการ ล่างล่ายบทกวีของตัวเองด้วยชีวิตทั้งชีวิตด้วยความเพียรความวิริยะทำการงานชอบจนสำเร็จรักและศรัทธาในสิ่งที่ทำแล้วก็ มุ่งมั่นและตั้งใจทำอย่างสุดชีวิตสุดวิญญาณ จนเขาสามารถเพียรพยายามนะทำสิ่งที่เขาวาดหวังความฝันของเขาเนี่ยจนสำเร็จนะครับภาพนี้เนี่ยเปรียบเสมือน เป็นตัวแทนนะครับของจิตวิญญาณของผู้ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและก็เป็นกำลังใจให้กับผู้คนที่อยากจะทำความฝันอยากจะทำการงานอยากจะทำสิ่งที่ตั้งใจได้สำเร็จนะครับผมว่าภาพนี้เนี่ยคือ ตัวแทนนะครับ ทุกๆคนมี มหากาพย์ของชีวิตของตัวเองนะครับจงไล่ล่าเขียนแล้วก็สร้างมันขึ้นมาด้วยกำลังและความสามารถของตัวเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ฟังคอนเซปต์แล้วขนลุกซู่ไหมคะ นี่นะคะใหม่ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต่อในส่วนของ เอ่อรายละเอียดของรูปนะคะ รายละเอียดภายในภาพนะคะว่ามีแบบความสำคัญมีรายละเอียดเยอะยิบย่อยมากมายนะคะ นี่แล้วก็สำหรับเทคนิคที่ใช้ในผลงานนะคะ ก็จะเป็นสีอะคริลิกนะคะ แล้วก็ทำลงบนผ้าใบเกรดแบบพรีเมียมสุดๆนะคะ แล้วก็ ปิดทองคำเปลวด้วยนะคะ ในส่วนที่ปิดทองคำเปลวเนี่ยก็จะมี อยู่ให้เห็นนะคะ ซึ่งจะต้องสะท้อนกับแสงเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นทองที่มันเป็นส่วนที่มันเด่นกว่าออกมาเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของทองคำเปลวแท้นะคะ ที่ ศิลปินติดเข้าไปในงานนะคะ มีอยู่หลายจุดด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆ มีกิมมิคนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในภาพเนี่ย ให้เพื่อนๆได้แอบมองกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งศิลปินเนี่ยจะแทรก เอ่อ ซอด เขาเรียก แทรก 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 เอ่อ สถานการณ์ปัจจุบันอะไรเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างช่วงที่ทำงานเนี่ยก็จะมีแทรกเข้าไปด้วยนะคะ เช่นอย่างในชิ้นนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกโควิดนะคะ เดี๋ยว มันชิ้นใหญ่มากเลยให้เวลาใหม่นิดนึงนะคะ มีอะไรเนี่ย มีอ่ะอย่างเช่นอันนี้ก็ได้ มีรัสเซียยูเครนโควิดน้ำท่วม สองพันยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการจารึกประวัติศาสตร์ลงไปในผลงานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบตัวการ์ตูน ตัวตุ๊กตาอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่ไปเป็นความเหมือนแบบ เป็น เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อ ความซุกซน ความน่ารัก ความเป็นเด็กในหัวใจนะคะ ก็จะมีการ์ตูนที่ฮิตๆในช่วงนั้นเนี่ย ปรากฏอยู่ในผลงานด้วย เดี๋ยวจะหาให้เพื่อนๆชมนะว่าอยู่ตรงไหน อ่า อย่างตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม ใครเห็นบ้างว่ามีตัวการ์ตูนอะไรซ่อนอยู่คะ ดูออกหรือยัง นี่ แบทแมนนั่นเองนะคะ ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหลากหลายเลย หลากหลายแบบตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีโควิดอะไรอย่างนี้แทรกอยู่นะคะ ช่วงที่ทำงานเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่โควิดระบาดนั่นเองนะคะ ก็เลยจะมีแบบเหมือนมีการรายงานสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ศิลปินก็ สอดแทรกเอาไว้ด้านในของผลงานค่ะ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆลองดูเอานะคะ เผื่อเห็นอะไรเด็ดๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีม่วงๆนะคะ เป็นตัวละครเป็น character ที่ศิลปินเขาคิดค้นแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ กำลังยิงธนู ไปหาตรงกลางนี่ค่ะ เจออาจารย์พอดีนะคะ อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือว่าพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับ ตรงมุมด้านนี้เนี่ยผมแทนความหมายถึงสัญลักษณ์ของความดีงามนะครับ ก็จะเป็นดินแดนแห่งความสุขความสงบความร่มเย็น แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งประทับอยู่ในดอกบัว แล้วก็ด้านบนมีรัตนบัลลังก์ซึ่งแสดงถึงพลังแห่งความดีงามของพระพุทธองค์นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยที่เห็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับวงกลมของดวงดาวเนี่ยนะครับ ต่างๆห้าดวงเนี่ยนอกจากจะใช้เป็นลักษณะของการใส่ให้เป็นลักษณะองค์ประกอบให้ภาพนั้นมีความสมบูรณ์สวยงามมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังสอดแทรกเรื่องราวที่แฝงไว้ก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นเหมือนคติของทางศาสนาพุทธที่เป็นลัทธิของประเทศไทยเราที่เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ คือคือจะมีห้าพระองค์เท่านั้นใน ในในความเชื่อของของลัทธิของพวกเรานะครับ ซึ่งจะมี พระพุทธเจ้าที่มีสัญลักษณ์เป็น เต่านะครับ แล้วก็มีเป็น โคซึ่งเป็นยุคสมัยของพระพุทธโคดม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าของยุคสมัยของพวกเรานะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นไก่นะครับ อันนี้เป็นพญานาค และอันนี้เป็นสิงห์นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระอริยเมตไตรซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายนะครับ ในกับในความเชื่อของลัทธิศาสนาของพวกเรานะครับ ซึ่งสอดแทรกนะครับ เป็นเรื่องราวที่ที่แฝงสอดแทรกอยู่ในผลงานนะครับ ถ้ามีโอกาสได้อธิบายเนี่ยก็จะได้ความรู้ได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ อันนี้เพียงแค่จุดเดียวเนาะ ยังแบบโอ้โห ประวัติศาสตร์ เอ่อ เรื่องเล่าอะไรยังมากมายขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ
มีตรงไหนที่น่าสนใจอีกคะอาจารย์ที่อยากจะ present ให้เพื่อนๆช่อง Mummymai เนี่ยได้รับทราบบ้างนะคะ
เนี่ยครับอยากอยากคุยเรื่องตรงนี้เลยครับ อันนี้คือพญามาร หรือแบบเป็นกองทัพสัญลักษณ์ของ
อืม
มารหมู่มารที่เข้าผจญจิตใจของคนเรานะครับ เป็นตัวแทนของกิเลสนะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนพญามารนะครับ
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของกิเลสโทสะโลภะโลหะนะครับ ความโกรธความโลภความหลงนะครับ ความอยากได้ความไม่อยากได้ ซึ่งกิเลสเนี่ยมันมันมีขึ้นลงมันมีเข้ามากระทบจิตใจของตัวเราเนี่ยนะครับตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยใช้สัญลักษณ์ของรูปทรงของพญามารเนี่ยเห็นไหมครับ ตัว
อืม
สีม่วงนี่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของพญามารที่เป็นแบบหัวหน้ามารแห่งกิเลสนะครับ มือสังเกตมือจะถือเปลวไฟมันก็แทนความร้อนรุ่มภายในดวงจิตนะครับนะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบด้วยอันนี้นะครับเป็น อันนี้ดูดูตรงหน้าอกเนี่ยสร้อยสังวาลของเขาเนี่ยเป็น นาคสามตัวที่พันกัน อันนี้แทนกิเลสโทสะโลภะโมหะ ความโลภความหลงที่แบบ
อ
โอ้พืลวันเกี่ยวรัด
ม
นะครับอยู่ในจิตใจของคนเรานะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยสามารถควบคุมนะครับความอยากความไม่อยากของเราเนี่ยให้มันอยู่ในความพอดีนะครับเรามีสติเรามีปัญญาเรามีธรรมะนะครับควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเราก็สามารถดำเนินชีวิตทำการงานทำสิ่งที่เรามุ่งหวังได้สำเร็จนะครับเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันจะเข้าผจญจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลามันเป็นแบบเหมือนปริศนาธรรมที่อยากจะฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับแฝงไว้ในผลงานนะครับเห็นไหมครับท่าทางที่มันแบบโอ้โหอหังการมากเลยถือดาบเนี่ยดาบนี่ก็คือเหมือนอาวุธที่มันจะมาทิ่มแทงทิ่มแทงจิตทิ่มแทงสมาธิของคนเรานะครับซึ่ง
อืม
ภาพที่อยู่ทางด้านมุมนี้เนี่ยมันคือความพลวันของดวงจิต ของกิเลสของตัณหาของโลภะความโกรธความโลภความหลงที่มันเข้ามาผจญจิตใจนะครับโดยผมก็แฝงแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ทาง ลายไทยที่เป็นลักษณะส่วนตัวของผมเนี่ยสร้างสรรค์ผูกให้มันเป็น เรื่องราวรูปทรงที่มันเป็นสไตล์
อื ม
นะครับให้มันเป็นแบบจิตรกรรมไทยศิลปะไทยร่วมสมัยแล้วก็
เป็นรุ่นใหม่
มี
อ่า
คติ มีความหมายที่แฝงไว้นะครับ
ค่ะ มีตรงไหนอีกไหมเอ่ย ที่อยากจะ present เอ่ออะไรนะไหน โดเรมอน
โอ้โดเรมอนเหรอครับ
<laughs> รูปใหญ่มาก
อย่าง อย่างพวกโดเรมอนหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นยุคปัจจุบันเนี่ย อันนี้เนี่ยคือไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เล่นๆใส่สนุกสนุกเท่านั้นนะครับมันเป็นเหมือน
ค่ะ
การบันทึก บันทึกเรื่องราวของยุคสมัยของผู้สร้างสรรค์ยุคสมัยของพวกเราบันทึกเหตุการณ์ว่าในช่วงที่เราสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย มันมีอะไร เกิดขึ้นมันมีอะไรที่มันน่าสนใจกระทบกับจิตใจของผู้สร้างสรรค์ในช่วงเวลานั้นๆนะครับศิลปินหรือว่าศิลปินที่ทำงานจิตรกรรมไทยตั้งแต่ยุคสมัยโบราณตั้งแต่อยุธยาลงมาเนี่ยก็จะ แฝงไว้มันเป็นกลายมันเป็นแบบจดหมายเหตุมันเป็นแบบสิ่งที่บันทึกซ่อนไว้ในผลงานซึ่งผมก็ใช้กลวิธีนี้มาแฝงไว้ในผลงานเหมือนกัน
อือหื
นะครับมันไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ดีๆเอาไปใส่เพื่อความสนุกสนานเพื่อความเก๋ไก๋เฉยๆเท่านั้นนะครับ
อ โอเค แต่อยากให้อาจารย์พูดถึงเอ่อ พระเอกของเราหน่อย ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะเนี่ยก็คือตัวพระเอก ถือว่าเป็นพระเอกไหมคะ หมายพูดถูกไหม เป็น main character เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ อาจจะเรียกว่าเป็นเป็น พระเอกก็ได้หรือว่าเป็นประธานของภาพก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเหมือน คนที่กำลังควบม้าขี่ม้าโจรทะยานนะครับผมก็สื่อความหมายถึงผู้ที่
ค่ะ
กำลังที่จะ เดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายความใฝ่ฝันความสำเร็จของชีวิตนะครับโดยแทนความหมาย เทพองค์นี้หรือว่ามหาบุรุษองค์นี้หรือว่าบุคคลนี้เนี่ยคือสัญลักษณ์ของทุกๆคนเลยที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะเดินทางไปสู่ความฝันนะครับเขา
ค่ะ อืม
จะต้องประกอบด้วยอะไรอ่ะ คนที่จะสำเร็จเนี่ยก็ต้องมีความเพียร มีความวิริยะ
อืม
มีสติปัญญา มีร่างกาย มีจิตใจ มีความมุ่งมั่นที่จะแบบทำความฝันสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วม้าเนี่ยมันเปรียบเปรียบเสมือนกับสรรพวิชาเปรียบเหมือนกำลังของเขา
อื ม
เปรียบเหมือนสิ่งต่างๆที่มันจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเตรียมพร้อม มันจะต้องมีทุกๆอย่างนะครับ ให้พร้อมให้มั่นเพื่อจะควบโจรทะยานม้าอาชานี้เนี่ยไปสู่ความสำเร็จทั้งบุคคล ทั้งสรรพวิชา ทั้งกำลัง ทั้งความพร้อมความดีงามสติปัญญาอะไรต่างๆ มันประกอบกันพร้อมมั่นเนี่ย
ไปด้วยกัน
คนเหล่านี้ก็จะมีความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จก็จะพึงมีกับผู้ที่มีความมุ่งมั่น มีความพร้อม มีสติปัญญา แล้วก็มีคุณความดีด้วยนะครับ
อื
ซึ่ง
ม
มันแฝง มันแฝงเป็นเรื่องราวที่
คติธรรมอะไรเนาะ
ที่ ที่ ที่แฝงไว้นะครับ ถ้าได้คุยกันก็จะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองเป็น เป็น เป็นทางด้านศิลปะเนี่ย ก็จะเห็นลวดลายไทยที่มันเป็นเอกลักษณ์
อ่าฮะ
มันเป็นการผูกลาย มันเป็นวิธีการเขียนลายแบบใหม่ในแบบของผม
อ๋อแบบใหม่
ทั้งสีสัน
อ่า
ลวดลาย รูปทรงการออกแบบการผูกลายเนี่ย มันเป็นจิตรกรรมไทย เป็นลายไทยในรูปแบบของผม เป็นแบบเรียกว่า
ที่เรา สร้างสรรค์ขึ้นมา
ใช่ เป็นเป็นมิติใหม่ เป็นจิตรกรรมไทย เป็นลายไทยใหม่ในรูปแบบของผม เป็นลายไทยยุคสมัยปัจจุบันนะครับ ก็จะมีความงาม
ค่ะ
ความละเอียด แล้วก็มีความสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ งามมากๆเลยค่ะ แบบสวยมากเลย อันเนี้ยใหม่มาทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำไมคะอาจารย์ เราจะต้อง
ครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอานำไปติดตั้งนะครับ
เอาไปส่ง
นำไปติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะ เดี๋ยวก็มีโอกาสก็จะได้ไปชม เดี๋ยวจะ
ใช
จะนำมาให้ขั้นตอนเบื้องหลังในการติดตั้งด้วยว่ามันเป็นยังไง
่ เป็น episode ต่อไปนะค่ะ
ว่าจะเป็นยังไง มันน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นเบื้องหลังการ
ใช
การติดตั้งผ่ลงานนะครับว่ามัน่จะเป็นยังไงทำยังไง
ใช
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห มันจะสวยงามมากเลย
ถามได้ไหม
ครับ
กลัวคำถามไหม คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาต้องอยากรู้ เขารู้ไปทุกอย่างแล้ว เขารู้ขนาด รู้เทคนิค รู้คอนเซปต์ของงาน เชื่อว่าสิ่งเนี้ย ผู้ชมเนี่ยจะต้องอยากทราบแน่ๆเลยว่า ราคาเท่าไหร่ <laughs> บอกได้ไหม หรือบอกเป็นหลักก็ได้อะถ้าไม่อยากบอกแบบตรงๆเป๊ะ
โห
ๆ อย่าพูดเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ทายกันมาดีกว่า
ให้ทายกันมาละกัน
ให้คอมเมนต์มาดีกว่า แล้วเดี๋ยว
<laughs> ไม่กล้าพูดเออ
เดี๋ยวใครทายถูกแล้วเดี๋ยวจะ inbox ไปตอบว่าถูก
<laughs> เป็นความลับบอกไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ อ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วเนาะ เพื่อนๆก็คงแบบว่าได้ดื่มด่ำกับงานศิลปะของอาจารย์สุวัฒน์ชัยทับทิมเต็มที่แล้ว ได้อาจารย์เนี่ยผู้เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้เนี่ยมาแนะนำมาบอกคอนเซปต์มาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีได้บ่อยๆที่อาจารย์จะว่างแล้วก็มานั่งคุยกับพวกเราอย่างนี้นะคะ และเดี๋ยวสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ เดี๋ยวใหม่เนี่ยก็จะอะไรนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมเบื้องหลังของการติดตั้งกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์สุวัฒน์ชัยมากนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
โอเค และเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพามานั่งคุยนะ เดี๋ยวมาทำแบบว่า สิบ question กันไหม <laughs> แต่ถ้าทำเราต้องตอบนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปก่อนละค่ะ พบกันกับ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ จะมาชมเบื้องหลังการติดตั้งผลงาน ชิ้นนี้นะคะ ผลงานชื่อผลงานว่า
มหากาพย์แห่งชีวิตครับ
มหากาพย์แห่งชีวิตนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ